ก็ต้อง ตอนนี้เราจะทุกท่านนะโอ้ผมบ่าบูมนะอยู่กับรายการ โอเปซันทีวี ด้วยบริการ วันนี้มานะวันนี้จะมาเล่นเกม Clash of Clans นะครับ มากันเลย ต้องแนะนำตัวหนึ่ง เนาะ มา วันนี้จะมาบุกกันนะครับ บุกกันนะครับ เออ อืม ปุ๊บ ไม่เคยเห็นมันวิ่งเลยเนี่ย ปุ๊บ ตึงมามาเริ่มมาเลย มาบุกคนอื่นกัน โอ้บ้านนี้อย่ากดผิดละกันกดผิดคือมาเนี่ย เออ เออ นี้ไม่เอาดีกว่า เอ้ยอันนี้ดีกว่า อืม เออ เอานี้ดีกว่า ไปเลย โอ้เอเอ เออ เออ เรียบร้อยครับเอ้ยยังไม่ตาย เร็ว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 ยังไม่ตายยังไม่ตายไม่ตายตายเลย ยิงยิงมันให้ยิงเลยยิงยิงยิง ยิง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  โอ้วนเบาบางเลย เร็ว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  ทำลายทำลายทำลาย ทำลายทำลายทำลาย ทำลาย ทำลายเลยทำลายทำลายเร็วเร็วทำลาย เอาเลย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  ฆ่าให้ได้ก่อนเออ ไม่ได้ เออชนะชนะสักตัวไม่รู้เลย เร็ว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 รีบฟันก่อนกดธนูกดธนูรีบฟันรีบฟัน เออ มาเอา ไม่ ยิงเออเออ เออ ไม่ ไม่ยิงไปธนูก่อน อ่า อ่า เออ ยิงเลยยิงเลย yes ชนะใสๆ yes เป็นไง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  เป็นไงเป็นไงเป็นไงตายซะตายซะยิงยิงยิง เลิกดีกว่า อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้ได้หมื่นหนึ่งแล้ว เอาเลย ปุ๊บ ตรงนี้แล้วกดใช่ไหม ชนะแล้วชนะแล้ว หายหมดเลย ครับ พบกับผมบ่าบูมในรายการโอเปเซตทีวีอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ